สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดยังไงก็ไม่รอด ที่แท้ก็กลัวเพื่อไทย สมชัยกางสถิติเลือกตั้งปี 54 ต้นเหตุแกนนำรัฐบาล กลัวสูตรหารร้อย คำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ยังไง ก็แลนด์สไลด์ เพื่อไทย ซัดกลับสภาเผด็จการ ถ้าโหวตสูตรปาร์ตี้ลิสต์หาร 500 ตามใบสั่ง เพราะถูกสั่งโดยเผด็จการ คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย อดีตกกต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กกางสถิติเลือกตั้งปี 54 ว่า เป็นสาเหตุที่ทำให้พรรคแกนนำรัฐบาล กลัวสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์หาร 100 มีเนื้อหาว่ารู้แล้วทำไม ประยุทธ์ ปอด สูตรหาร 100 ลองเอาสถิติเลือกตั้งปี 2554 มากาง ไม่ใช้ของปี 2562 เนื่องจากปี 2562 เป็นบัตรใบเดียว และเพื่อไทยส่งผู้สมัครเพียง 238 เขตจาก 350 เขต สถิติเลือกตั้งปี 2554 พรรคเพื่อไทยได้คะแนน 15.7 ล้านเสียง คิดเป็นร้อยละ 48.41 โดยมีตัวเลขสสทั้งเขต และสสบัญชีรายชื่อรวม 265 ที่จาก 500 ที่คิดเป็นร้อยละ 53 ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนทั้งสภา หากคิดในระบบหาร 500 และจัดสรรปันส่วนผสมจากคะแนนที่ได้รับในบัตรใบที่ 2 คือร้อยละ 48.41 จำนวนสสพึงมีของพรรคเพื่อไทยจะเป็น 240 คนจาก 500 คน หรือหายไป 25 เสียง สูตรหาร 500 ได้ 240 หารร้อยได้ 265 เสียง เกินครึ่งสภาแล้วไม่ให้ลุงปอดได้อย่างไร ลุงหนึ่งชอบรบกติกาเดิมเพราะรบแล้วชนะ เจอกติกาใหม่เลยปอด ส่งสัญญาณอยากได้แบบเดิม ลุงสองสมองไปแล้ว ให้คนอื่นไปคิดเอง พอคนบอกกติกาใหม่ดีก็เอางั้นแหละ ตอนนี้มีคนบอกกติกาใหม่ไม่ดี ก็ชักลังเล ไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อนประชุมนะ พวกยกมือตาม จะได้ไม่สับสนขณะที่ทางด้านของนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อท่าทีหลายฝ่ายต่อประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญในสัดส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ถกเถียงกันระหว่างหาร 100 กับหาร 500 ซึ่งแบบหลังมีการเคลื่อนไหวของพรรคเล็กและกระแสความกังวลของรัฐบาลว่า หากใช้แบบหาร 100 จะทำให้พรรคเพื่อไทยได้แลนด์สไลด์สูง ท่ามกลางความนิยมที่สูงขึ้นต่อเนื่อง ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลมีกระแสนิยมตกต่ำต่อเนื่องว่า 500 หรือ 100 อยู่ที่รัฐธรรมนูญ เมื่อรัฐบาลส่งสัญญาณไปในทางเดียวกันว่าจะให้คำนวณจำนวนสสโดยใช้ 500 หาร ก็มีแนวโน้มสูงว่าผลการประชุมร่วมสองสภาจะมีมติออกมาเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไร และเป็นเรื่องเข้าใจไม่ยาก ตอนที่จะแก้รัฐธรรมนูญในเรื่องนี้พรรคแกนนำในรัฐบาลเห็นว่าตนเองจะเป็นพรรคใหญ่และจะได้เปรียบหากแก้เป็นบัตร2ใบ และคำนวณจำนวนสสแบบสมัยก่อน คือเหมือนการเลือกตั้งปี 54 หรือก่อนหน้านั้นจึงได้แก้รัฐธรรมนูญไป แต่พอมาถึงตอนนี้กำลังออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง เกิดเปลี่ยนใจ เพราะพรรคตนเองกำลังระส่ำระสาย จึงต้องการแก้ให้คำนวณจำนวนสสโดยใช้วิธีหารด้วย 500 เรื่องนี้หากมติที่ประชุมร่วมออกมาอย่างไร ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ หารด้วย 500 ก็ 500 แต่ปัญหาคือการแก้แบบนี้จะทำให้กฎหมายนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะมีการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ก่อนการดำเนินการขั้นต่อไป และกฎหมายแบบนี้ก็จะตกไป ต้องร่างกันใหม่ ถ้าอดทนหน่อยก็ลองอ่านดูว่ารัฐธรรมนูญที่แก้แล้วว่าอย่างไร มาตรา 5 ให้ยกเลิกความในมาตรา 91 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา 91 การคำนวณสัดส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตามบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง ที่จะได้รับเลือกตั้ง ให้นำคะแนนที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับการเลือกตั้งมารวมกันทั้งประเทศ แล้วคำนวณเพื่อแบ่งจำนวนผู้ที่จะได้รับเลือกของแต่ละพรรคการเมือง เป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์กันโดยตรงกับจำนวนคะแนนรวมข้างต้น โดยให้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งมีรายชื่อในบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง ได้รับเลือกตามเกณฑ์คะแนนที่คำนวณได้เรียงตามลำดับหมายเลขในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองนั้น จะเห็นว่าการคำนวณจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อใช้คะแนนจากบัตรพรรคโดยตรง ก็คือหารด้วย 100 ไม่ใช่คำนวณหาสสพึงมีแล้วหักด้วยจำนวนสสเขตที่แต่ละพรรคได้รับ จะย้อนกลับไปเป็นหารด้วย 500 ได้จริง ต้องแก้รัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งเสียก่อน งานนี้ซัดกลับประยุทธ์หน้าหงาย ประยุทธ์ผวาแลนสไลด์ จนต้องพลิกลิ้นใช้สูตรปาร์ตี้ลิสต์หาร 500 เกมการเมืองร้อนแรงขึ้นมาทันทีหลังการเปิดดีลของพี่น้องสองปอ ทั้งปอประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและปอป้อม ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ล่าสุดผนึกเสียงพรรคร่วมรัฐบาลหักมติกมธ.พิจารณากฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้ง ที่ก่อนหน้านี้กมธ.สรุปใช้สูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์สสหาร 100 โดยต้องการเปลี่ยนมาใช้สูตรสสหาร 500 ตามข้อเสนอพรรคเล็ก โดยนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ปิดห้องหารือถึงสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร 500 ว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์กล้าทำขนาดนี้ต้องเลิกพูดได้แล้วว่าการแก้ไขกฎหมายเป็นเรื่องของสภาไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เพราะของจริงคือทั้ง3ป.เขียนด้วยมือแต่ลบด้วยเท้า เปิดหน้าเล่นขนาดนี้ไม่ต้องเขินกันแล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์เคารพสภา คงไม่หนีตอบกระทู้สดจนรองประธานสภาต้องตำหนิกลางสภาและทวงถามความรับผิดชอบ การเดินเกมอย่างโฉงฉางไม่เหลือทรง ออกมาล็อบบี้พรรคร่วมรัฐบาลด้วยตัวเอง จนออกอาการเสียรังวัดขนาดนี้ อาจมองสภาเป็นเพียงแค่ตรายางผ่านกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง ซึ่งคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบร่างหาร 100 ผ่านความเห็นชอบของกฤษฎีกา แต่พอเห็นท่าพรรครัฐบาลจะสูญพันธุ์กลับหลังหัน 180 องศา จนคนงงกันทั้งประเทศ ความกลัวทำให้เสื่อม พลเอกประยุทธ์กลัวเพื่อไทยแลนสไลด์ จนยอมพลิกลิ้น ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลที่แทบไม่มีกลับติดลบอย่างหนักจากการกลืนน้ำลายตัวเอง พรรคประชาธิปัตย์ที่ยืนยันมาตลอดว่าต้องหาร 100 ถ้าปล่อยฟรีโหวตหนุนหาร 500 จริง ถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด กลัวจนอาจหน้ามืดตามัว มองไม่เห็นแล้วว่าหาร 500 ขาดรัฐธรรมนูญ พรรคพลังประชารัฐเคยกระหยิ่มยิ้มย่องจนบอกว่ารัฐธรรมนูญดีไซน์มาเพื่อพวกเรา กลับละทิ้งโอกาสที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน ยังคงกอดความได้เปรียบอย่างเหนียวแน่น แล้วก้าวออกจากแนวทางที่จะสร้างกติกาการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม ซึ่งพรรคเพื่อไทยไม่หวั่นไหวจะหาร 100 หรือ 500 ก็พร้อมสู้ทุกกติกา และจะไม่กระทบกับการสร้างปรากฏการณ์เพื่อไทยแลนด์สไลด์ที่พร้อมที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและพี่น้องประชาชน นายอนุสรณ์กล่าว ขณะที่ความพยายามในการโยนหินของพรรคปัดเศษรู้ดีถึงสมการการเมือง หากการเลือกตั้งรอบหน้าเปลี่ยนไปใช้สูตร สสหาร 100 ชะตากรรมของพรรคเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการนับถอยหลังรอวันสูญพันธุ์ ตอกย้ำชัดจากการเคลื่อนไหวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวแทนกลุ่มพรรคเล็กได้รวมตัวกันเข้าพบพลเอกประวิตรเพื่อนำเสนอแนวคิดการคำนวณสสบัญชีรายชื่อด้วยการหาร 500 ในยามนั้นบิ๊กป้อมไม่ได้ปฏิเสธแต่เลือกที่จะโยนเผือกไปที่วิปและพรรคร่วมรัฐบาลในการจะพิจารณาตัดสินใจ ทว่าคล้อยหลังเพียงไม่กี่วัน สถานการณ์ซีกรัฐบาลก็เริ่มแปรเปลี่ยนไป จากเดิมที่แสดงขึงขังยืนยัน สูตรสสหาร 100 โดยยกกติกาบัตร2ใบ ตามรัฐธรรมนูญที่เขียนรองรับสูตรดังกล่าว ท่าทีสสกลับแปรเปลี่ยน ค่ายสีฟ้าโดยเฉพาะ สาธิตปิตุเตชะ แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ ประธานกรรมาธิการหรือกมธ.ก่อนหน้านี้ขึงขัง สูตรสสหาร 100 ตามที่กมธ.มีมติ แต่อีกด้านยังมีการเดินเกมของก๊วนเสี่ยต่อ เฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรคที่พยายามพลิกเกมเพื่อดันโมเดลหาร 500 โดยมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าที่อาจเป็นผลดีกับประชาธิปัตย์มากกว่าเสีย สอดรับกับท่าทีอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี กมธ.เสียงข้างน้อย ที่สนับสนุนสุดลิ่ม การดันสูตรสสปาร์ตี้ลิสต์ใช้ 500 หารไม่ต่างจากสสประชาธิปัตย์ที่แอบดันเรื่องนี้แบบลับๆ ไม่ต่างจากบิ๊กรัฐบาล ทางวิษณุเครืองาม รองนายกที่ระบุว่าสูตรสสหาร 500 เป็นสูตรที่ประหลาด หรือแม้แต่ตัวบิ๊กป้อมที่ก่อนหน้าสวมบทลอยตัว ปล่อยให้เป็นเรื่องพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาล แต่ลึกๆแล้วบิ๊กป้อมย่อมรู้ดีถึงสมการการเมืองที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะด้วยกติกาที่ออกแบบมา บวกกระแสขั้วรัฐบาลโดยเฉพาะพลังประชารัฐที่เสี่ยงสูงที่จะถูกลดขนาดกลายเป็นพรรคขนาดกลาง กลับกันจะเป็นเกมที่จะไปเข้าทางคู่แข่งอย่างพรรคเพื่อไทยในการกวาดแต้มแลนสไลด์ตามที่ประกาศศักดาไว้ก่อนหน้านี้หากประวิตรยังขืนสูตรคำนวณสสหาร 100 ก็ไม่ต่างอะไรกับการซ้ำเติมเกมที่เป็นรองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และยิ่งจะเสียแนวร่วมคือพรรคขนาดกลางพรรคเล็กที่จะเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์รวมถึงพรรคพลังประชารัฐในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้อีกด้วย ฉะนั้นด้วยกลเกมที่เกิดขึ้นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลยอมรับเองว่ายอมกลืนเลือดเพราะมีใบสั่งจากผู้ใหญ่ในรัฐบาล เป็นเช่นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการวางหมากหวังเพื่อต่ออายุพรรคพลังประชารัฐและพี่น้องสามปอซ้ำยังเป็นการสกัดแผนแลนสไลด์พรรคเพื่อไทยที่อาจทำให้บรรดาบิ๊กรัฐบาลต้องหวาดผวา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและกรุงเทพธุรกิจ และมติชนสุดสัปดาห์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม